ตำนานน้ำตกแม่กลางกับวิญญาณนางฟ้า น้ำตกแม่กลางอันงดงามแห่ง Lanna เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของเหล่านางฟ้า ผู้พิทักษ์รักษาธรรมชาติ เรื่องราวความรักความเสียสละ และพลังแห่งศรัทธาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น บทที่หนึ่งกำเนิดแห่งน้ำตก การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หุบเขาอันเขียวชอุ่แห่งดอยอินทนนท์ มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ชาวบ้านดำรงชีวิตด้วยการเกษตรและหาของป่า แต่สิ่งที่ขาดแคลนยิ่งนักคือน้ำในฤดูแล้ง แหล่งน้ำที่เคยมีก็เหือดแห้ง ชาวบ้านต้องเดินทางไกลเพื่อไปตักน้ำจากลำธารที่อยู่ไกลออกไป ความทุกข์ยากนี้เป็นที่รับรู้ถึงเหล่าเทวดาบนสวรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนางฟ้าผู้มีเมตตานามว่าแม่กลาง นางฟ้าแม่กลางเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน จึงปรึกษากับเหล่านางฟ้าบริวารเพื่อหาทางช่วยเหลือ นางฟ้าแม่กลางเป็นนางฟ้าที่มีรูปโฉมงดงามผิวพรรณผุดผ่องดั่งน้ำนม ผมยาวสลวยสีทองดวงตากลมโตเป็นประกายราวกับดวงดาว นางมีจิตใจโอบอ้อมอารีรักใคร่ในมนุษย์ เหล่านางฟ้าบริวารก็ล้วน แต่มีรูปร่างหน้าตางามไม่แพ้กัน แต่ละนางมีหน้าที่ดูแลรักษาป่าเขาลำธาร และสรรพสิ่งที่อยู่ในหุบเขาแห่งนี้ นางฟ้าทุกองค์ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า จะต้องหาวิธีช่วยเหลือชาวบ้าน ให้จากความทุกข์ยากวันหนึ่ง เหล่านางฟ้าได้ประชุมกันณกลางป่าลึก พวกนางร่ายมนต์อัญเชิญเทพแห่งสายน้ำ เทพแห่งพฤกษา และเทพแห่งขุนเขา มาร่วมกันสร้างแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์ให้แก่ชาวบ้าน เหล่าเทพต่างยินดีช่วยเหลือ เทพแห่งสายน้ำบันดาลให้เกิดธารน้ำใสไหลรินจากยอดเขา เทพแห่งพฤกษาเนรมิตเมฆมาให้เขียวชอุ่มชุ่มชื้น และเทพแห่งขุนเขาสร้างผาหินสูงตระหง่าน เพื่อรองรับน้ำที่ไหลลงมา จากนั้นนางฟ้าแม่กลางและบริวารได้ร่ายมนต์ประสานพลัง ทำให้น้ำที่ไหลลงมาจากยอด ก่อเกิดเป็นน้ำตกที่สวยงามตระการตา เสียงน้ำตกดังกึกก้องไปทั่วหุบเขา ราวกับเสียงดนตรีจากสวงสวรรค์ เมื่อชาวบ้านเห็นน้ำตกที่สวยงาม พวกเขาต่างก็ดีใจเป็นล้นพ้น ต่างพากันมาตักน้ำไปใช้ทั้งดื่ม ทั้งกินทั้งอาบ ทั้งใช้ในการเกษตร ชีวิตของพวกเขาก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง พวกเขารู้สึกสำนึกในบุญคุณของเหล่านางฟ้าเป็นอย่างยิ่ง จึงได้สร้างศาลเพียงตาเล็กๆไว้ บริเวณใกล้น้ำตก เพื่อเป็นที่สักการบูชาและขอบคุณเหล่านางฟ้า ทุกๆปีในช่วงฤดูแล้ง ชาวบ้านจะจัดพิธีบวงสรวงเหล่านางฟ้า เพื่อขอให้น้ำตกคงความอุดมสมบูรณ์ตลอดไป พวกเขาจะนำดอกไม้ธูปเทียน อาหารและผลไม้มาถวายแด่เหล่านางฟ้า พร้อมทั้งร่ายรำและขับร้องเพลง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในพิธีบวงสรวง จะมีนักบวชผู้ทรงศีลเป็นผู้นำในการประกอบพิธี นักบวชจะสวดมนต์อ้อนวอนต่อเทพดาและเหล่านางฟ้า ขอให้ปกป้องคุ้มครองชาวบ้าน พ้นจากอันตรายทั้งปวงแต่แล้ววันหนึ่ง พญามารผู้ชั่วร้ายได้ล่วงรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของน้ำตก พญามารเป็นอสูรที่มีร่างกายกำยำล่ำสัน ผิวหนังสีดำคล้ำ ดวงตาสีแดงก่ำ มีเขี้ยวแหลมคม และมีพลังอำนาจมหาศาล มันต้องการที่จะครอบครองน้ำตก เพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานในการเสริมสร้างอำนาจของตน มันจึงส่งบริวารมาทำลายน้ำตก แต่เหล่านางฟ้าก็ไม่ยอมให้พญามารทำลายน้ำตกได้โดยง่าย พวกนางร่ายมนต์ป้องกันน้ำตก และต่อสู้กับบริวารของพญามารอย่างสุดกำลัง เกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างฝ่ายธรรมและอธรรม เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว แผ่นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น บทที่สองทายาทแห่งพงไพร ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ซุกซ่อนอยู่เชิงดอยอินทนนท์ชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่ายชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมพึ่งพาผืนป่าและน้ำตกแม่กลางในการดำรงชีวิต แต่ใครเลยจะรู้ว่าภายใต้ความสงบสุขนั้นมีความลับดำมืดซ่อนอยู่เกี่ยวพันกับนางฟ้าผู้ดูแลน้ำตกและพญามารผู้ชั่วร้ายเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เมื่อเด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดมาท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนองชาวบ้านเชื่อกันว่าเขาคือทายาทแห่งพงไพรผู้สืบเชื้อสายมาจากนักรบโบราณผู้กล้าหาญเด็กหนุ่มเติบโตขึ้นมาในอ้อมกอดของธรรมชาติ เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับป่าเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของสัตว์ป่า และเรียนรู้ที่จะเคารพในจิตวิญญาณของนางฟ้าแห่งน้ำตกแม่กลางทุกๆเช้าตรู่เขาจะออกไปฝึกฝนการต่อสู้ในป่าฝึกการใช้ดาบฝึกการยิงธนูและฝึกการป้องกันตัวจากอันตรายต่างๆเขามีพรสวรรค์ในการต่อสู้และมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า อาจารย์ของเขาคือพรานป่าผู้ชำนาญ ผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดให้แก่เขา พรานป่าบอกเล่าเรื่องราวของนักโบราณผู้กล้าหาญที่เคยปกป้องผืนป่าแห่งนี้จากพญามาร และบอกว่าเด็กหนุ่มคือความหวังเดียวที่จะสามารถต่อกรกับพญามารได้หากมันกลับมาอีกครั้ง วันหนึ่งขณะที่เด็กหนุ่มกำลังฝึกฝนการต่อสู้ในป่าลึกเขาได้พบกับนักบวชชราผู้หนึ่ง นักบวชมีใบหน้าที่เหี่ยวย่นแต่ดวงตากลับเปล่งประกายด้วยความเมตตานักบวชบอกกับเด็กหนุ่มว่าเขารู้เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเด็กหนุ่มและภารกิจที่รออยู่เบื้องหน้า นักบวชได้มอบคัมภีร์โบราณให้แก่เด็กหนุ่ม คัมภีร์เล่มนั้นบันทึกเรื่องราวของนางฟ้าแห่งน้ำตกแม่กลางพญามารและนักรบโบราณ นักบวชบอกว่าคัมภีร์เล่มนี้จะช่วยให้เด็กหนุ่มเข้าใจถึงพลังอำนาจของตัวเองและวิธีการใช้มันเพื่อต่อสู้กับยามาร เด็กหนุ่มกลับมาที่บ้านพร้อมกับคัมภีร์โบราณเขาเริ่มศึกษาคัมภีร์อย่างละเอียด เขาพบว่าตัวเองมีสายเลือดของนักรบโบราณจริงและเขามีพลังพิเศษที่สามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้ พลังนี้จะช่วยให้เขาสามารถควบคุมธาตุต่างๆได้แต่การใช้พลังนี้ต้องอาศัยสติและความระมัดระวังอย่างมาก เพราะหากใช้ผิดวิธีอาจนำมาซึ่งหายนะได้คืนนั้นเด็กหนุ่มฝันถึงนางฟ้าแห่งน้ำตกแม่กลาง นางฟ้าปรากฏกายในรูปลักษณ์ที่งดงามราวกับเทพธิดา นางฟ้าบอกกับเด็กหนุ่มว่าพญามารกำลังจะกลับมาและมันจะนำความมืดมิดมาสู่โลก นางฟ้าขอให้เด็กหนุ่มเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้และนางฟ้าจะคอยช่วยเหลือเขาจากเบื้องบนเมื่อตื่นขึ้นมา เด็กหนุ่มรู้ว่าสิ่งที่นางฟ้าบอกเป็นความจริง เขาเริ่มเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่เขาฝึกฝนการใช้พลังฝึกการควบคุมธาตุและฝึกการใช้ดาบอย่างหนัก เขาขอความช่วยเหลือจากพรานป่าและนักบวชพวกเขาร่วมกันวางแผนและเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับการต่อสู้ในขณะเดียวกันพญามารก็เริ่มเคลื่อนไหวมันส่งสมุนของมันออกมาเพื่อสร้างความปั่นป่วนและความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน สมุนของพญามารเป็นสัตว์ร้ายที่ดุร้ายและโหดเหี้ยมพวกมันทำลายข้าวของทำร้ายผู้คนและทำให้ผืนป่าเสื่อมโทรม เด็กหนุ่มและพรรคพวกต้องออกไปต่อสู้กับสมุนของพญามารเพื่อปกป้องชาวบ้านและผืนป่า พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากและความท้าทายมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อ พวกเขาต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและความเสียสละ เพราะพวกเขารู้ว่าอนาคตของโลกขึ้นอยู่กับการต่อสู้ครั้งนี้ บทที่สามสัญญาแห่งรัก บทที่สามสัญญาแห่งรัก ณ เชิงผาอันสูงตระหง่านของน้ำตกแม่กลาง เด็กหนุ่มนามว่าคำผู้มีดวงตาคมกริบดุจเหยี่ยว กำลังนั่งพักเหนื่อยจากการเดินทางไกล ใบหน้าคมสันประเปื้อนไปด้วยดินทรายบ่งบอกถึงความซอนดอดทน คำเป็นเด็กหนุ่มที่รักผืนป่าแห่งนี้สุดหัวใจ เขาเติบโตมาพร้อมกับเสียงขับขานของสายลม แสงแดดและสรรพชีวิต เขาเฝ้าดูแลรักษาป่าแห่งนี้ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตน ในขณะที่คำกำลังดื่มด่ำกับความงดงามของธรรมชาติ เสียงไซราวระฆังแก้วก็ดังขึ้น คำเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงนั้น ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจนางฟ้าองค์หนึ่ง รัศมีสีทองส่องสว่างรอบกายกำลังละล่องลงมาจากฟากฟ้า นางมีใบหน้างามราวเทพธิดา ผิวขาวผ่องดุจหิมะ ผมยาวสลวยสีทองคำ ดวงตาสีม่วงเปล่งประกายแห่งความเมตตานางฟ้าองค์นั้นคือทารา นางฟ้าผู้พิทักษ์น้ำตกแม่กลาง ทาราลงมายังโลกมนุษย์เพื่อสังเกตการณ์ความเป็นไปของผืนป่า นางได้ยินคำร่ำลือถึงความเสียสละและความรักที่คำมีต่อผืนป่าแห่งนี้ นางจึงอยากจะพบเจอเด็กหนุ่มผู้นี้ด้วยตนเอง เจ้าเป็นใครกัน คำเอ่ยถามด้วยความสงสัยและคนตื่นเต้น ข้าคือนางฟ้า ทาราเป็นนามของข้า ข้าลงมาเพื่อพบเจ้า ทาราตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คำได้ฟังดังนั้นก็แทบไม่เชื่อหูตนเอง เขาไม่เคยคิดฝันว่าจะมีโอกาสได้พบเจอนางฟ้าจริงๆ ทาราเล่าให้คำฟังถึงภยันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาในผืนป่าแห่งนี้ พญามารผู้ชั่วร้ายกำลังวางแผนที่จะทำลายป่าไม้และแหล่งน้ำ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าคำเอ๋ย เจ้าจะช่วยข้าปกป้องผืนป่าแห่งนี้ได้ หรือไม่ทาราเอ่ยถามด้วยความหวัง คำได้ฟังดังนั้นก็ตอบตกลงทันที เขาให้สัญญาว่าจะปกป้องผืนป่าแห่งนี้ด้วยชีวิต เขาและทาราจับมือกันแน่น สัญญาแห่งรักและภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้น ข้าให้สัญญาว่าจะปกป้องผืนป่าแห่งนี้จนสุดความสามารถ คำกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้าคำเอ๋ย ด้วยความกล้าหาญและความเสียสละของเจ้า เราจะสามารถปกป้องผืนป่าแห่งนี้จากพญามารได้ ทารากล่าวพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังนับแต่นั้นมา คำและทาราก็ร่วมมือกันปกป้องผืนป่าแห่งนี้อย่างสุดกำลัง คำใช้ความรู้ความสามารถของตนในการลาดตระเวนและป้องกันภัย ส่วนทาราใช้พลังวิเศษของตนในการรักษาและฟื้นฟูผืนป่า ทั้งสองใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ความรักจึงค่อยๆ ก่อตัวขึ้นในหัวใจของทั้งสอง ทารารักในความกล้าหาญและความเสียสละของคำ คำรักในความเมตตาและความอ่อนโยนของทารา แต่ความรักของทั้งสองก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย พญามารรู้เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสอง จึงพยายามที่จะกำจัดคำให้พ้นทาง มันส่งสมุนมาทำร้ายคำหลายครั้ง แต่ทุกครั้งทาราก็สามารถช่วยเหลือคำไว้ได้ทัน นักบวชผู้ทรงศีลรูปหนึ่งได้เข้ามาช่วยเหลือทั้งสอง นักบวชได้มอบเครื่องรางของขลังให้คำเพื่อป้องกันอันตรายจากพญามาร นักบวชยังได้สอนคำถึงวิธีการใช้พลังแห่งธรรมชาติในการต่อสู้ คำและทาราฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับพญามาร ทั้งสองรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการตัดสินชะตาของผืนป่าแห่งนี้ บทที่สี่ภัยคุกคามจากพญามาร ยามราตรีมาเยือน ผืนป่าแม่กลางถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด เงียบสงัดผิดปกติ แม้แต่เสียงจากที่เคยขับกล่อมก็พลันเงียบหายไป แสงจันทร์ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ลงมายังน้ำตก กระทบกับร่างของนางฟ้าที่ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้า น้ำตกยังคงไหลรินอย่างต่อเนื่อง แต่ในใจของนางฟ้ากลับเต็มไปด้วยความกังวล สังหรณ์ใจว่าภัยร้ายกำลังคืบคลานเข้ามาทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือน เสียงคำรามดังกึกก้องกัมปนาทปรากฏร่างหึมาของพญามาร รูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวผิวหนังขรุขระดังเปลือกไม้ ดวงตาสีแดงก่ำราวโลหิต จ้องมองมาที่นางฟ้าด้วยความเคียดแค้นนางฟ้า ในที่สุดข้าก็หาเจ้าเจอพญามารคำรามเสียงดัง น้ำตกแห่งนี้ ผืนป่าแห่งนี้จะต้องเป็นของข้านางฟ้ากำดาบในมือแน่น แสงสีทองส่องประกายจากดาบพญามาร เจ้าไม่มีวันได้ครอบครองที่นี่ ข้าจะปกป้องน้ำตกแม่กลางด้วยชีวิต นางฟ้ากล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว พญามารหัวเราะเสียงดังบังอาจเจ้าคิด หรือว่าจะสู้ข้าได้ จงเตรียมตัวรับความตายพญามารพุ่งเข้าใส่นางฟ้าอย่างรวดเร็ว กรงเล็บแหลมคมหวังจะฉีกร่างนางฟ้าให้เป็นชิ้นๆ นางฟ้าหลบหลีกได้อย่างหวุดหวิด พร้อมกับสวนกลับไปด้วยดาบแสงสีทอง ดาบแสงฟาดฟันเข้าใส่ร่างพญามาร แต่กลับสร้างได้เพียงรอยขีดข่วนเล็กน้อยห้าห้า ดาบของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้พญามารเยาะเย้ยนางฟ้ากัดฟันแน่น รู้ดีว่าพญามารตนนี้มีพลังมหาศาลกว่าที่คิดนางฟ้ากระโดดถอยหลัง ตั้งสติเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีครั้งต่อไปพญามารไม่รอช้า พุ่งเข้าใส่อีกครั้งด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเดิม นางฟ้าใช้พลังทั้งหมดที่มีเสกมนต์สร้างเกราะแสงปกป้องตนเอง แต่เกราะแสงนั้นก็เริ่มสั่นคลอนจากการโจมตีของพญามาร การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด นางฟ้าและพญามารผลัดกันรุกผลัดกันรับ พลังของทั้งสองฝ่ายปะทะกันจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ต้นไม้ใหญ่ล้มระระนาด พื้นดินแตกระแหง นางฟ้าเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ เกราะแสงเริ่มแตกสลาย พญามารเห็นดังนั้นก็ยิ่งได้ใจโจมตีอย่างไม่ยั้ง ในขณะที่นางฟ้ากำลังจะเพลี่ยงพล้ำ เสียงสวดมนต์ดังก้องกังวานมาจากทิศตะวันออก แสงสีขาวบริสุทธิ์ส่องสว่างเจิดจ้านักบวชราปรากฏกายขึ้น พร้อมกับคัมภีร์ในมือ นักบวชเริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงอันดัง พลังศักดิ์สิทธิ์แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ พญามารเริ่มอ่อนแรงลง ร่างกายสั่นเทิ้มเจ้านักบวชกล้าดียังไงมาขัดขวางข้า พญามารคำรามด้วยความโกรธ นักบวชไม่ตอบโต้ยังคงสวดมนต์ต่อไป พลังศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆบีบรัดร่างของพญามาร พญามารกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ข้าจะไม่ยอมแพ้ข้าจะกลับมา พญามารรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีสร้างม่านหมอกดำปกคลุมตนเอง แล้วหายตัวไปในความมืดมิด นักบวชหยุดสวดมนต์ มองไปยังทิศที่พญามารหายไปด้วยความเป็นห่วง ภัยร้ายยังไม่หมดไป เราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับมัน นางฟ้าทรุดกายลงกับพื้นหายใจหอบถี่ นักบวชเดินเข้าไปช่วยพยุงนางฟ้าขึ้นท่านนางฟ้าท่านปลอดภัยแล้ว นางฟ้าพยักหน้าขอบคุณนักบวช ขอบคุณท่านนักบวชที่ช่วยเหลือ ข้าเกรงว่าหากไม่มีท่านข้าคงไม่อาจต้านทานพญามารได้นักบวชส่ายหน้า อย่าได้กล่าวเช่นนั้นเลย ท่านนางฟ้าท่านคือนักรบผู้กล้าหาญ ข้าเพียงแต่มาช่วยเสริมกำลังเท่านั้น ทันใดนั้นเอง เด็กหนุ่มที่ซ่อนตัวอยู่ก็วิ่งออกมาจากที่ซ่อนท่านนางฟ้าท่านนักบวช เกิดอะไรขึ้นครับ นางฟ้าและนักบวชหันไปมองเด็กหนุ่มด้วยความเป็นห่วง บทที่ ห้า การเสียสละ ในยามที่ท้องฟ้าสีเลือดฉานพญามารร้ายปรากฏกายเหนือผืนน้ำตกแม่กลาง มันคำรามก้องด้วยเสียงที่สั่นสะเทือนไปทั่วป่า เหล่าสัตว์ป่าต่างพากันหลบหนีด้วยความหวาดกลัว เด็กหนุ่มมองภาพตรงหน้าด้วยความตื่นตระหนก พญามารมีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว ดวงตาสีแดงก่ำราวกับโลหิต จ้องมองมายังนางฟ้าด้วยความเคียดแค้น นางฟ้าผู้มีใบหน้างามราวเทพธิดา ยืนหยัดอยู่เบื้องหน้าน้ำตก แววตาของนางแน่วแน่แม้จะมีความกังวลซ่อนอยู่ลึกๆ เจ้าคิดว่าจะขวางข้าได้หรือนางฟ้าโง่เขลาพญามาคำราม ข้าจะทำลายน้ำตกนี้และยึดครองดินแดนแห่งนี้เสียนางฟ้าไม่ตอบ นางยกมือขึ้นร่ายมนต์ด้วยภาษาโบราณแสงสีทองสว่างจ้าปกคลุมทั่วบริเวณ พญามารสยยิ้มมนต์กระจอกเช่นนี้หรือจะทำอะไรข้าได้มันหัวเราะเยาะแต่แล้วรอยยิ้มของมันก็ค่อยๆจางหายไป เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังอมหาศาลที่แผ่ออกมาจากตัวนางฟ้าพลังนั้นไม่ใช่พลังธรรมดาแต่เป็นพลังแห่งการเสียสละ พลังแห่งความรักและความเมตตาข้าจะปกป้องน้ำตกแห่งนี้ด้วยชีวิตของข้า นางฟ้าประกาศเสียงดัง นางหลับตาลงรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีแปลงกายเป็นหินผาขนาดใหญ่ขวางทางน้ำตกไว้หินผาเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วปิดกั้นเส้นทางของพญามารพญามารคำรามด้วยความโกรธมันพยายามทำลายหินผาแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ก็ไม่สามารถทำลายมันได้หินผานั้นแข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้า เพราะมันสร้างขึ้นจากพลังแห่งการเสียสละของนางฟ้าเด็กหนุ่มมองดูภาพตรงหน้าด้วยความเศร้าโศกเขาเข้าใจแล้วว่านางฟ้ากำลังจะทำอะไร นางกำลังเสียสละตนเองเพื่อปกป้องน้ำตกและทุกคนที่นี่ น้ำตาของเขาไหลอาบแก้มหัวใจของเขาเจ็บปวดราวกับถูกบีบคั้น เขาอยากจะเข้าไปช่วยนางฟ้าแต่เขาทำอะไรไม่ได้เลย เขาทำได้เพียงยืนมองดูนางฟ้าค่อยๆกลายเป็นหินผา นักบวชเฒ่าปรากฏกายขึ้นข้างกายเด็กหนุ่ม ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความเศร้านางฟ้าได้ตัดสินใจแล้วไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของนางได้ ท่านกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบานางได้เสียสละตนเองเพื่อปกป้องพวกเราทุกคน เด็กหนุ่มมองหินผาด้วยความอาลัยเขารู้ว่านางฟ้ายังคงอยู่ที่นั่น วิญญาณของนางยังคงปกป้องน้ำตกแห่งนี้พญามาคำรามด้วยความพ่ายแพ้มันรู้ว่าไม่สามารถเอาชนะพลังแห่งการเสียสละได้ มันจึงหายตัวไปในความมืดทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดและความโศกเศร้าน้ำตกแม่กลางยังคงไหลรินต่อไป แต่ความสวยงามของมันกลับเจือปนไปด้วยความเศร้าโศก เด็กหนุ่มนั่งลงหน้าหินผาร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร เขาจะไม่มีวันลืมนางฟ้าผู้เสียสละตนเองเพื่อปกป้องน้ำตกแห่งนี้ นักบวชเฒ่าลูบศีรษะเด็กหนุ่มอย่างปลอบโยน อย่าเสียใจไปเลยท่านกล่าว การเสียสละของนางฟ้าจะไม่สูญเปล่า นางจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป น้ำตกแห่งนี้จะยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ซึ่งผู้คนสามารถมาพักผ่อนและค้นหาความสงบสุข เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองนักบวช ท่านยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนจงจำไว้ว่า ความรักและความเมตตาสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้เสมอหลังจากนั้น เด็กหนุ่มเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เขาไม่เคยลืมนางฟ้าผู้เสียสละตนเอง เขาคอยดูแลน้ำตกแม่กลางปกป้องมันจากอันตรายต่างๆ และเล่าขานตำนานของนางฟ้าให้คนรุ่นหลังได้ฟังต่อไป ตำนานของนางฟ้าผู้กล้าหาญผู้เสียสละตนเองเพื่อปกป้องน้ำตกแม่กลาง จะยังคงอยู่ตลอดไปเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำความดี และปกป้องสิ่งที่พวกเขารัก บทที่ หก ความหวังใหม่ หลังจากที่พยามาถูกผนึกกลับสู่ห้องเหวลึก เด็กหนุ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไหลเวียนในร่างกาย มันเป็นพลังแห่งความเมตตาความหวังและความกล้าหาญ พลังที่นางฟ้าได้มอบให้ก่อนที่จะสลายไป ดวงวิญญาณของนางฟ้ายังควรเวียนอยู่นางน้ำตกแม่กลาง คอยปกป้องคุ้มครองผู้คนและสรรพสิ่ง นักบวชผู้เฒ่าเดินเข้ามาหาเด็กหนุ่มด้วยรอยยิ้ม เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าเจ้าคือผู้ที่ถูกเลือก เจ้าคือความหวังใหม่ของผืนป่าแห่งนี้ นางฟ้าได้มอบเจตนารมณ์ให้แก่เจ้า จงใช้พลังนี้ปกป้องน้ำตกและผู้คนจากภัยอันตรายทั้งปวง เด็กหนุ่มก้มลงกราบนักบวชด้วยความเคารพ เขาเข้าใจแล้วว่าชะตากรรมได้เลือกเขาให้เป็นผู้พิทักษ์คนใหม่แห่งน้ำตกแม่กลาง ในวันรุ่งขึ้นชาวบ้านร่วมกันจัดพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณนางฟ้านะ ลานหินริมน้ำตกพวกเขานำอาหารผลไม้และดอกไม้มาถวาย เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและความเคารพ เด็กหนุ่มยืนอยู่หน้าแท่นบูชา สวมใส่เสื้อผ้าที่ทำจากผ้าฝ้ายทอมือ ประดับด้วยลวดลายที่สื่อถึงธรรมชาติและจิตวิญญาณแห่งป่า เขาหลับตาลงและรวบรวมสมาธิสื่อสารกับดวงวิญญาณนางฟ้าด้วยจิตใจ ข้าขอรับเจตนารมณ์ของท่าน ข้าจะปกป้องน้ำตกแห่งนี้และผู้คนด้วยชีวิตของข้า เด็กหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ก้องกังวานไปทั่วบริเวณ น้ำตกแม่กลางส่องประกายระยิบระยับ ราวกับตอบรับคำมั่นสัญญาของเขา จากนั้นเขาได้เริ่มเรียนรู้วิถีแห่งผู้พิทักษ์จากนักบวชเฒ่า ทั้งการใช้พลังการรักษาบาดแผลและการอ่านสัญญาณจากธรรมชาติ ชีวิตใหม่ของเด็กหนุ่มเริ่มต้นขึ้น เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการสำรวจป่า เรียนรู้เส้นทางลับ และทำความเข้าใจถึงความต้องการของสรรพสัตว์ เขาช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนรักษาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ และคอยสอดส่องดูแลความสงบสุขของผืนป่า เขากลายเป็นที่รักและเคารพของทุกคนในยามค่ำคืน เด็กหนุ่มจะนั่งสมาธิริมน้ำตก สื่อสารกับดวงวิญญาณนางฟ้า ขอคำแนะนำและกำลังใจเขารู้ว่าการเป็นผู้พิทักษ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคด้วยความกล้าหาญและความเสียสละ กาลเวลาผ่านไป เด็กหนุ่มเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่งและเปี่ยมด้วยคุณธรรม เขายังคงทำหน้าที่ผู้พิทักษ์อย่างไม่ย่อท้อ คอยปกป้องน้ำตกแม่กลางและผืนป่าแห่งนี้จากภัยอันตรายทั้งปวง เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติและการทำความดี แม้ว่าพญามารจะถูกผนึกไว้ แต่ความชั่วร้ายก็ยังคงแฝงตัวอยู่ เด็กหนุ่มรู้ดีว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะกลับมาอีกครั้ง เขาจึงเตรียมพร้อมอยู่เสมอฝึกฝนพลังและสติปัญญา เพื่อที่จะสามารถปกป้องน้ำตกแม่กลาง และผู้คนให้พ้นจากภัยอันตรายได้ตลอดไป เขาคือความหวังสุดท้ายของผืนป่า เป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของนางฟ้า และเป็นผู้พิทักษ์ที่แท้จริง บทที่ เจ็ด บทเพลงแห่งสายน้ำ บทที่ เจ็ด บทเพลงแห่งสายน้ำ เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับน้ำตกแม่กลางนั้นสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าน้ำตกแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สถิตของเหล่าเทพธิดาผู้คอยปกปักรักษาผืนป่าและสายน้ำเด็กๆ มักจะถูกเล่าขานถึงตำนานนางฟ้าผู้เสียสละตนเอง เพื่อปกป้องน้ำตกจากพญามารร้าย ที่ต้องการยึดครองแหล่งน้ำอันเป็นหัวใจสำคัญของชุมชน เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงนิทานก่อนนอน แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต และความเชื่อหล่อหลอมจิตใจของคนในหมู่บ้าน ให้มีความเคารพและหวงแหนธรรมชาติ วันนี้ก็เช่นกัน บริเวณน้ำตกเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเด็กๆ ที่กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน สายน้ำเย็นฉ่ำช่วยคลายร้อนในวันที่อากาศอ้าวเด็กชายคนหนึ่งชื่อ กล้าพยายามจะปีนขึ้นไปบนโขดหินริมน้ำตก แต่ก็ลื่นล้มเสียก่อน เพื่อนๆต่างพากันหัวเราะกล้าไม่ยอมแพ้ พยายามอีกครั้งจนในที่สุดก็สามารถปีนขึ้นไปได้สำเร็จ เขายืนอยู่บนโขดหินกางแขนออกราวกับเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เสียงน้ำตกดังกึกก้องคล้ายเสียงดนตรีที่ขับกล่อมให้บรรยากาศครึกครื้นยิ่งขึ้น ห่างออกไปไม่ไกลนัก ผู้พิทักษ์แห่งน้ำตกยืนมองภาพเด็กๆ เล่นน้ำด้วยความภาคภูมิใจ เขารู้ดีว่าหน้าที่ของเขาคือการรักษาสมดุลของธรรมชาติ ปกป้องน้ำตกจากภัยอันตรายทั้งปวงเขาได้ยินเสียงกระซิบจากสายน้ำ เสียงของนางฟ้าผู้คอยให้กำลังใจและชี้นำทาง เขาหลับตาลง สูดลมหายใจลึกๆ สัมผัสถึงพลังแห่งธรรมชาติที่ไหลเวียนอยู่รอบตัว เขาคือส่วนหนึ่งของน้ำตก และน้ำตกก็เป็นส่วนหนึ่งของเขา เรื่องราวของน้ำตกแม่กลางไม่ได้มีเพียงตำนานนางฟ้า แต่ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักบวชผู้เดินทางมาแสวงบุญยังน้ำตกแห่งนี้ นักบวชผู้นี้ได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่บริเวณน้ำตกเป็นเวลานาน จนกระทั่งบรรลุธรรมและกลายเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน เชื่อกันว่าอัฐิของท่านได้กลายเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ริมน้ำตก ผู้คนมักจะมาสักการะบูชาเพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จ และมีความสุขในชีวิต เสียงหัวเราะของเด็กๆ ยังคงดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณน้ำตก กล้ากระโดดลงจากโขดหิน ลงมาเล่นน้ำกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน พวกเขาแข่งกันดำน้ำแข่งกันว่ายน้ำ และแข่งกันเก็บก้อนหินสีสวยๆ ที่อยู่ใต้น้ำเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อดาว พบหินที่มีรูปร่างคล้ายหัวใจ เธอส่งหินก้อนนั้นให้กล้า ทั้งสองยิ้มให้กันอย่างเขินอาย ในขณะที่เด็กๆกำลังสนุกสนานกับการเล่นน้ำ ผู้พิทักษ์สังเกตเห็นเงาตะคุ่มๆเคลื่อนไหวอยู่บริเวณป่าทึบ เขารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมา พลังงานที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและความชั่วร้ายเขาขมวดคิ้ว รู้ได้ทันทีว่าภัยกำลังจะมาเยือน เขาเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายที่จะคุกคามน้ำตกและผู้คนในหมู่บ้าน ตำนานเล่าว่าพญามารไม่เคยล้มเลิกความใจที่จะยึดครองน้ำตกแม่กลาง มันเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะกลับมาแก้แค้นนางฟ้าและช่วงชิงแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปจากชาวบ้าน พญามารได้รวบรวมกองกำลังปีศาจร้ายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการบุกโจมตีครั้งใหญ่ มันเชื่อว่าคราวนี้มันจะต้องได้รับชัยชนะ ครอบครองน้ำตกแม่กลางให้จงได้ นักบวชที่ชาวบ้านเคารพนับถือมักจะปรากฏในนิมิตของผู้พิทักษ์ เพื่อให้คำแนะนำและเตือนภัย ท่านนักบวชสอนให้ผู้พิทักษ์รู้จักใช้สติปัญญาและความเมตตาในการแก้ไขปัญหา ท่านยังบอกอีกว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่ง แต่อยู่ที่ความสามัคคีและความเสียสละ ผู้พิทักษ์เข้าใจในสิ่งที่ท่านนักบวชสอน และพร้อมที่จะนำคำสอนเหล่านั้นไปปรับใช้ในการต่อสู้กับพญามาร ผู้พิทักษ์รวบรวมชาวบ้านมาปรึกษาหารือเกี่ยวกับภัยที่กำลังจะมาถึง พวกเขาตัดสินใจที่จะร่วมมือกันปกป้องน้ำตกแม่กลาง ทุกคนต่างก็มีบทบาทหน้าที่ของตนเอง บางคนทำหน้าที่ลาดตระเวน บางคนเตรียมอาวุธ และบางคนทำหน้าที่ดูแลเด็กและคนชรา พวกเขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะต้องยากลำบาก แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อ เพราะพวกเขามีความเชื่อมั่นในพลัง ความสามัคคี และพลังแห่งความรักที่มีต่อผืนดินและสายน้ำ ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง พญามารนำกองทัพปีศาจร้ายบุกโจมตีน้ำตกแม่กลาง การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด ชาวบ้านร่วมกันต่อสู้กับปีศาจร้ายอย่างสุดกำลัง ผู้พิทักษ์นำทัพหน้าเข้าปะทะกับพญามารอย่างกล้าหาญ นางฟ้าปรากฏกายออกมาจากสายน้ำช่วยเหลือชาวบ้านด้วยพลังแห่งความเมตตา การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนานทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้รับความเสียหาย แต่ไม่มีฝ่ายใดยอมแพ้ในที่สุด ผู้พิทักษ์ก็สามารถเอาชนะพญามารได้ด้วยความช่วยเหลือจากชาวบ้านและพลังแห่งนางฟ้า พญามารถูกขับไล่ออกไปจากน้ำตกแม่กลาง และความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านต่างพากันเฉลิมฉลองชัยชนะ และขอบคุณนางฟ้าและผู้พิทักษ์ที่ช่วยปกป้องพวกเขาไว้ เรื่องราวของน้ำตกแม่กลางยังคงถูกเล่าขานสืบต่อไป และความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำตกแห่งนี้ก็ยังคงอยู่คู่กับชุมชนตลอดไป ผู้คนยังคงมาเยี่ยมเยือนน้ำตกเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ และสักการบูชาเทพธิดาผู้ปกปักรักษาสายน้ำ และเด็กๆก็ยังคงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางสายน้ำที่ไหลรินและเสียงเพลงแห่งธรรมชาติ